โอเค จบกับทำโพชม ก็กลับก็อยู่ดีด้วยนะครับ อ่ะ ดูทุกคลิปกดไลค์ทุกคลิป กดแชร์ด้วย และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนี้อ่ะถ้าใครไม่อยาก ถ้าใครอยากพลาดก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องติดตามก็ได้แต่อยากได้ แต่ต้องติดตาม อ่ะแรกๆก็ติดตามไปก่อนพอค่อยเยอะๆค่อยไม่ต้องไม่ต้องติดตามแล้ว แค่แค่ โอเค หมด Acting Simulator มันต้อง S ดู Acting ด้วยวะ คนละเรื่อง เออนะ ก็ แบบแบบรอเวลา เวลา อือ หืมนานโคตรเลย วันหนึ่งคงโหลดเสร็จ เอาไม่เอารอแล้ว นานแล้วนะเฮ้ย พอแล้ว ให้เสียง ว่าไก่ถูวะ น่าจะไม่น่าใช่ไก่ถูนะ เออ แต่ว่านี่ว่า นี่ไง หล่นลงมา ตูม อ่ะ โอ้ คุยกัน โอ้ไม่ต้องพูดแล้ว ขอจริงเลย โอ้ยผมขอโทษที่เน็ตหลุดเมื่อกี้ ขอโทษที่เน็ตหลุด อืมไม่เข้าสักที ออกเลย ก็ไม่ต้องเล่นแล้วโหมดนี้ โหมดเชียร์อะไรไม่รู้ โหลดหนึ่งแน่น ไม่ไม่เล่นมาละ เล่นโหมด โหมดนั้นไปเลย โหมดนี้ อ่ะ รู้อ่านว่าอะไรเดี๋ยวนะแต่นี่มันคือ running head ใช่ไหม วิ่งหนีหัว เอาละ ผมเก็บตังค์ในนั้นได้นะ ร้อยหกสิบกว่าบาท ไม่ใช่เงินเติมนะไม่ใช่โลบัค เงินในเกมนะมีอยู่ แต่ให้ดูว่ามันเงินยังไง อ่ะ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 เอโอโอวีโอ นี่นะข้างบน ร้อยสิบบาท หืมเน็ตหลุดแน่ โอเค โอ้ เน็ตหลุดอีกแล้วครับทุกคน โอ้โหช่วยไงวะ คุณบอกผมที่ว่าเรื่องนี้ทำไง ผมไม่ได้ใช้เน็ตอะไรมากนะ เน็ตนี่ก็ช่วยไม่ได้เน็ตนู่นก็ช่วยไม่ได้ โอเค น้องประตูละ ไปได้อะไรบุ้ม ของนี้ เฮ้ย ตายโหง ตายเลยครับทุกคน จะบอกให้ว่าด่านเนี้ยมันแม่งโคตรยาก ผมก็เคยผ่านแล้วนะ แต่ไม่ใช่ความพยายมันแต่มันใช้ความพยายามมาก เออผมเคยเล่นผ่านนู่นตรงนู่น เออผมเคยผมเคยไปแล้ว มันเป็นตรงที่สามตัวสามหัวตรงนั้น ไม่ใช่บอสนะ เป็น สามตัวเออสามตัว แล้วก็ ผมผ่านได้ ผมผ่านกับเพื่อนอ่ะเออเพื่อนผมพาเพื่อนผมช่วย ผมไม่รอดมาเฮ้ย อ่ะเป็นไรมากกว่า มันอันตราย โอ้โหแม่งมันดักตรงนี้อีก โอ้โหวนเลยเหรอ จบแล้ว อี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  อีอีอี ดักนี้แน่ เออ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  ผมไม่อยากเล่นแล้ว อยาก โอ้โหโอเค ติด ติดตรงนี้เลยตายแน่ผม ผมไม่ตายอีกเว้ย คือเอานี่เลย ผมข้ามได้ไหมทุกคน ผมอยากข้ามผมไม่ผมอยากข้ามแล้ว แต่กลัวท่านผู้ชมครับ <laughs> กลัวท่านผู้ชมแบบโอ้ยพี่ทำไมข้ามทำไมวะพี่ทำไมข้ามน้องน้องทำไมวะ ผมก็ สำหรับเด็กอะมั้ง เฮ้ยน้องทำอะไรวะ <laughs> รอผีนะอย่าเหยียดหยามผมนะ ผมไม่เหยียดหยามแน่พวกผีนี่มันห้าห้าใส่ผม มันเหยียดหยามผมชัดๆมันเหยียดหยามผมมันเหยียดหยามผมอ่ะ มันเหยียดหยามผมไม่ใช่เข้ เข้จระเข้บ้านใครจริง เอ้ยอือหือมันเหยียดหยามผมมากมันหัวเราะใส่ผมอ่ะ รู้ว่ามันแค่ฆ่าผมได้มันก็ห้าห้าไง คอมเมนต์นั้นด้วย ตรงนี้มันก็หนึ่งตัวเฮ้ย โอ้โหหลบ หลบยังไงวะ อ้าวเฮ้ยตายโหงเหรอ โอเค ผมข้ามได้แล้วไปแล้ว อ้าวแมน วัด ขนาดนี้ยังเน็ตหลุด โอ้โหแม่งเน็ตช่วยเลยมั้ง เกือบสิบนาทีละ อื้อหือนานจัง โอเค ผ้าบังหรือเปล่า ว่าผ้ามันบังกด มันมีเป็นแห่งเป็นแห่งในลามบ้านอ่ะเป็นหลังเป็นหลังเป็นหลัง หลุดอีกใช่ไหมเดี๋ยว คือเน็ตไม่ดีเท่าไหร่เลย มันมันแย่เออ นิ่งโดยไม่รู้ตัวเออ ผมได้ผมรู้แค่ขึ้นนี่แต่ผมไม่เหมาไม่ดูเบ็ดเออ ผมไม่อยากดูเลยแม่ง ผมรู้ว่าเครื่องนี้แบตมันกินไวโคตรเลย แป๊บแป๊บกินไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์แป๊บแป๊บกินไปสองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์ โอ้โหกินอย่างไว ผมบอกเลย กินอย่างเยอะแบต มันเหมือนหิวอ่ะหิวแบตเออหิวแบต อย่างนั้นเลย ผมต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดักอีกดักอีกตรงนี้ดักอีกโอ้ยหลบ อู้อู้อู้อย่างเดียวโอ้ข้ามดีกว่า ผมไม่สนละ เข้าโหมดใหม่แม่งเลย เพราะมันง่ายกว่าเยอะ ผมไม่เคยเห็นบอสนะผมไม่เคยเล่นด่านอื่นเลย เล่นได้แค่ถึงด่านน่าจะถึงด่านเจ็ดเออมันก็หลุด แบตดูว่าแบตหมดนั้น จะไม่ได้นะ ไปละไปแล้วโอเคเรียบร้อย เคแม่งดัก โอ้ เดี๋ยวไป แม่งหลบ อืม อ่ะฮะอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ โอ้โหแม่งดักหน้า โอเคผมต้องไปฝั่งอื่นโอ้นี่ก็ดักแม่ง แค่เลยอึ๊บ อึ๊บเหมือนเดิมครับวิ่ง ที่เดิมไปที่เดิมไปที่เดิม หลอนว่ะหลอนข้างหลังว่ะเออ เสียวหลังว่ะ เสียวหลังวูบเลย วูบวาบเลยโอเค ขอบคุณนะเจ้าผีที่ช่วยฉันที่ให้ฉันเข้ามา สบาย ปั๊บปุ๊บเป๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบีบปุ๊บปั๊บ โอ้บีบปุ๊บปั๊บบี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 บปั๊บรีบลบรีบลบรีบลบรีบรีบ รีบลบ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  ตายโหงแน่ แม่งเดินช้ามาก คือผีเดินช้าไปผม เอาง่ายๆไม่มาตรงนี้โอเค มาบ้าง ดูหลังหน่อยโอเค โอเคเข้ามาแล้ว เพื่อนมาทางนี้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 เอามาทำมา มีเรื่องนี้โอเค วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเข้าไปทางนี้เข้าไปทางนี้ นะ เออไป เรื่องนี้เรื่องนี้ เรื่องนี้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  โอเคครับไปแล้วโอ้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  จำได้ครับผมเนี่ย มันสมองดีครับผมเคยเล่นแล้ว ผมไม่ผ่าน ว้ายโอ้เชี่ยตาย คือเราต้องเบียดถนนเบียดนี้เบียดนี้อ่ะแล้วก็ ไอ้มันกินไอ้มันกินเรา ลูวิ่งลูวิ่งใส่ลู เหมือนลูวิ่งไงเราวิ่งกัน บุบบับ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  โอเค ต้องตั้งหลักหน่อยโอเค เฮ้ย เคไม่ตายโอเครู้ละ โอเค โอ้โอ้ my god my god my god โอเคขอบคุณ งั้นเราก็ต้องอยู่ตรงนี้อ่ะเห็นไหม แล้วเราอยู่ตรงนี้ล่ะ ไม่เอาเข้าไปปาก โอเครอดแล้วไปก็เป็นเขามงกตอีกอ๋อไม่ใช่ละ เซฟเลยครับ เออตรงนี้เข้าทางนี้ ตรงนี้เลย แล้วก็เข้าไปในนี้อย่างรวดเร็วแล้วก็ เล่นเข้าไปในนี้ วิ่งไปในออกตาม ชิบหายเข้าไปตรงนี้โอเค ลุกลุก ของตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็จะมีประตูนี่ประตูทางออกไป นี่ครับ มีอะไรไหมโอเคไม่มีซื้อไปเลย คือมันมีให้ซื้อว่าเราจะเป็นตัวอะไรมั่งก็มีนะ เออผมเคยเล่นแล้วผมไม่อยากซื้อแพงเกินตอนแรก แปดสิบปอปตอนสองเก้าสิบปอไปร้อยร้อยหนึ่งเลยถ้าดู ต่อไปร้อยสิบต่อไปร้อยยี่สิบต่อไปพันเออใครปัญญาหาเก็บล่ะ เออ ทางเป็น ทางคนทำก็ผมขอโทษครับผมไม่ได้ด่านะ ให้พูดเฉยๆ ก็ผมคิดว่ามันแบบอืมมันมันเพิ่ม เออ เออ นี่ซื้อได้นะนี่เป็นไง เก้าสิบบาท เนี่ยมันเก้าสิบก็ผมเห็นข้าวก่อนแปดสิบ นี่ข้ามไปเลยเป็นสกอร์ หัวเป็นสกอร์หนึ่ง ไม่อยากเป็นหัวไม่อยากเป็นเอหัวนั่นเลย เออ มันอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ อืมแล้วก็ผสมร่างกันเป็นสองหัว มีตัวมีตัวนึงเออมีหัวนึง อือฮึ อิบบิบอบบิบาบาบอแบบแบบบิบบับบบบาบาบาบอแบบแบบบิบบับบบบาบาบาบอแบบแบบ ไอผีมีแต่หัวผีมีแต่หัว รุ่นนี้ผีมีแต่หัวเนาะ แปลกเออ สองหัวไม่ใช่สองหัวหัวเดียวพอ เออขอบคุณ นี่ยังไล่ผมอีกโอ้โหแม่ง แค่หลบไปคือ ไปไปน้อง เลยมัน จะหลังเลยเออ จริง เอาแบบเอาแบบจริงๆ เสียสลัง เสียสลังเสียสลังวาบเลย เดี๋ยววิ่งนะลูกวิ่งครับ ผมกำลังหัดเพิ่มความไวเออ โอเคเพื่อนเราลากไปแล้ว นี่ทีนี้มันแบบ ติดบั๊กนะโอเคขอบคุณ ที่ติด ไอ้เพื่อนเราไปด้วย ผีไม่โอ้โหมีผีตัว จะสลังวาบเลยเอือ มาเกิดนี้ มีบาเรียอยู่ ไม่ตายแน่ บาเรียมันทุบโอ้ยแตก ว้าว คืออันนี้ต้องผ่านเลยใช่ไหมถ้าแบบไม่ผ่านก็คือไปเกิดใหม่ เอ้ย เอ้ย ตายหู รู้เลยมันตาย เวลาเล่นนิกิตา ฮะ ผมตายชิบหายเลย โอ้โหแม่งแมนมีตรงนี้โอ้ ผมก็จะละวิ่งรอบมันไม่วิ่งเข้าไปในลูกวิ่ง โอ้โหผมมีแต่หัว ผมเป็นผีผมเป็นผีเหมือนกันเมื่อกี้ผมหัวขาดเลย มันผีเมื่อกี้ผมมีแต่ผมไม่มีหัว เบียตัวไม่มีหัวว้า ผีไม่มีแต่ผีไม่มีหัว เออ ขึ้นไปก่อน รอเวลา แป๊บ โอเคผมต้องจบคลิปแค่นี้ครับ บ๊ายบาย